ข้าวเย็นเหม็นบูด
ข้าวเช้าไม่ได้กิน เมื่อคืนน่ะข้าเห็นซอมบี้กับผู้ใหญ่บ้านคนใหม่กำลังออกมาจากไร่ข้าวโพดอ่ะเหมือนในหนังเลย
เฮ้ย ฉันก็เจอเหมือนกันนะพวกนายลองดูนี่สิ
วางโทรศัพท์กินก่อน เล่นโทรศัพท์อยู่ได้
พวกเราต้องจับตามองพวกผู้มาเยือนพวกนี้อย่าให้คลาดสายตาโดยเด็ดขาด
ไอ้น้อยไหนเรา search Google ทีซิว่าไอ้คนพวกนี้เป็นใคร
เฮ้ยหยุดก่อน พวกเราอาจจะกำลังโดนจับตามองอยู่ก็ได้เพราะ Google ถูกควบคุมโดยอัลกอริทึมคนพวกนี้อาจจะตามรอยพวกเราเจอ พวกนายเชื่อไหม และพวกคุณเชื่อไหมล่ะ เทคโนโลยีใดๆ ที่ก้าวหน้าเพียงพอ มิอาจจำแนกจากเวทมนต์ได้ อาร์เธอร์ซีคลาร์กได้กล่าวไว้
มึงพูดกับใครวะ
อันดับแรก พวกเราต้องมีบริการดก่อน
ใครดีวะเนี่ย
ฉันว่ายายจีจ้าน่าจะช่วยพวกเราได้นะ
เฮ้ย แกล้งเพื่อนเราเหรอ
โอเคงั้นตามนี้เลยนะ
เย็นแล้วนะเด็กๆยังไม่กลับบ้านกันอีกพรุ่งนี้ลูกๆต้องไปโรงเรียนแต่เช้านะ ไปกลับบ้านกันได้แล้วเร็ว
งั้นพรุ่งนี้เจอกันนะ
เฮ้ยจอดมันหายไปแล้วไปจอด
นั่นอะไรอ่ะ
น่าจะเป็นเครื่องมือสักอย่างที่กำลังจับตาดูพวกเราอยู่แน่ๆ
ข้าว่าเรากลับกันดีกว่าวะ ข้าชักกลัวแล้วอะ
พวกเรา นี่จีจ้า
เธอสนใจมาร่วมตามหาความจริงกับพวกเราไหม
เอาสิ
ดี งั้นวันนี้หลังเลิกเรียนเจอกันนะ
จับได้แล้วจับได้แล้ว
จับได้แล้วจับได้แล้ว
อย่าทำผมเลยครับอย่าทำผมเลยผมจะเป็นเด็กดีครับอย่าทำผมเลยครับ
ไอ้จอร์ด ไอ้จอร์ดไอ้จอร์ด
พ่อ
เออ
นี่พ่อมาทำอะไรเนี่ย
โอ้
หรือว่าพ่อจะเป็นพวกเดียวกับซอมบี้
โหซอมบงซอมบี้อะไรของเองเฮ้ยไอ้จอร์ด
วันนั้นผมเห็นน่ะ
ผู้ใหญ่บ้านนะเว้ยเขาระดมคนมาช่วยกันขุดคูคลองให้กับหมู่บ้านของพวกเรา
แต่วันนั้นผมเห็นคนพวกนั้นกำลังขโมยของของคุณยายลีนี่ครับ
ไปกันใหญ่แล้วจอร์ดเอ้ย ที่เห็นน่ะคือกลุ่มอสเนี่ยเขามาช่วยกันขนของหนีน้ำท่วมมากับยายลี ไอ้จอด อ่ะพี่ฝากด้วยครับอีกตะกร้า
แล้วพ่อมาทำอะไรวันนี้ล่ะ
ก็วันนี้ท่านนายอำเภอระดมคนมาเพื่อจะจับโจรขโมยวัว ท่านนะเว้ยซื้อกล้องวงจรปิดเพื่อจะมาแอบถ่ายเลยนะเว้ย
แล้วเพื่อนๆผมล่ะ
โนด เฮ้ย ดูโจรหนุนโดนจับได้แล้วเห็นไหมน่ะ
ผมก็โล่งอก ผมนี่คิดไปเองนะเนี่ย
ท่านนายอำเภอมาพอดีเลย ท่านนายอำเภอไปส่งไอ้จอร์จที่บ้านหน่อยได้ไหมครับ